I hope you're prepared.
เอาดิมแล้วเราจะรู้ไหมว่าบอทมีจำนวนเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะมันดูไม่ได้อะ
แต่ชื่อมันเนียนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
Negotiations have failed. War has torn this land apart, leaving it cracked.
No name 01 No name 02
And GCI is determined to extend the conflict. Hold position as they launch an assault on our objectives. If you are pushed back, set up defenses in the buildings beyond the highway and pin them down while our tanks squash them. Truth will prevail.
พอดีว่าชวนคนใน
Attention! Enemy incoming!
เว็บเล่นใช่ไหม
Missiles, fire!
แล้วเขาไปโหลด
All personnel to the front line immediately!
ผิดเป็นโหลดตัว Steam เลยไปปั๊มเวลอีกของตัวเอง
เองก็ลงมา
เถื่อน
ดี
อย่างเถื่อน บน Steam เถื่อนจัง
แต่รู้สึกตั้งแต่เดือนหน้ามั้ง กาลิด้ากับสตรีมจะอัพ patch แยกกันแล้ว patch จะเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
แยกทางกันแล้วเหรอ
เหมือน
จะมีความต่างกันเหรอ
ใช่ รู้สึกว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาจะเข้าแต่การีน่านะเหมือนการีน่าไปร่วมมือกับ อะไรวะจำไม่ได้แล้วอ่านมาในเว็บในเพจในเลืม
ประมาณว่าก็ไม่แปลกมั้งกาลิน่าต้องการ ได้เงินก็ต้องดัน
ป้องกันเขตของเราทำให้ศัตรูเสียใจที่คิดโจมตีที่นี่
แต่ของ Steam ประมาณว่า store อะไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอมั้ง
Join the light show! The fog of war thickens!
ในเพจ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
โหเพิ่งเริ่มเกมเอง50ตายหนึ่งแล้วเหรอ
เดียว ใช่
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
ตอนนี้เสียงดังได้ GM ยังไม่นอน GM ออกกำลังกายอยู่
เฮ้ยไม่ได้ต้องปล่อยให้นอนอย่านอนดึกสุขภาพ ถ้านอนไม่ได้ก็เอาไม้ทุบไปเลย
เป็น map เดียวที่กูยังไม่เข้าใจ map เลยเนี่ย รู้แค่ว่าเป็นหลุม
Let's do an ink blot test!
กลับมาฆ่ามันดิยิงแล้ว
กินนะ
เราไปกันเป็นหลุมใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ใช่ใช่เรา
เราเป็น หลุมอ่ะ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
Black ink obscures all!
เนี่ยไม่ได้ฆ่าเลย <laughs> ห้าตัวละ ขอหลุดจาก stage นี้เถอะ
Do not be afraid. You won't see the bullet that ends human.
ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เป็นขวัญและกำลังใจ
แต่เป็นหนังสั้นมาก
The fog of war thickens! Ready for engagement! Firing!
ทุกหน่วยปกป้องเป้าหมายสำคัญ
มีปลาควันควันดำ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo 2
ไว้ จะตั้งค่ายังไง ตามมาตอนเนี้ย
Thanks!
ว่า
Nice shot! I'm reloading! Black ink obscures all!
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo 2
โอ้ยิงใครไม่ได้ ยิงไป10เสร็จแล้วเหรอนี่
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 1 กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 2
จริงแน่นเกิน
Appreciate it!
Enemy ready for engagement! Target down!
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 1
มันจ้องหน้ากันทำไมวะ
ไหนยิงกัน อะไรคือยิงทะลุหิน
I feel much better.
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 1
Flanking obscures all!
ทำไมที่หนึ่งที่สองแปลกจัง
ศัตรูได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย เราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
The fog of war thickens! Reloading!
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 1
มันก็บอกเห็นดี
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมาย Bravo 2
กำลังจะบอกจุดไอ้ดีมตายซะงั้น
ยังไม่ตายเลย
เหรอ
สูญเสียเป้าหมาย Bravo 1 ศัตรูในเป้าหมาย Bravo 2ถูกกำจัดแล้ว
ในบ้านน้อยอ่ะที่เติมลูกกระสุนอ่ะ เยอะ
โอ้ รู้ได้ไง
กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมาย Bravo 2
ปืนแรงจังวะ KC16
แรงนะ เนี่ยที่เด็ก ที่สองยังไง
อันนั้นปืนอะไรนะโอ้ยเกิดอยู่กลางดง SG อะไร552นั้นมันลั่นเหรอได้เปรียบเรื่องลั่นหรือว่าอะไร
มันเป็น assault rifle ที่ราคา
แล้วกูเคยตายของ AUG อ่ะ AUG ถือว่าลั่นไวยัง
AUG AUG 52ไวสุดละ900 900
<laughs> กูละปวดหัว
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย
คนอื่นแม่งเป็นกลุ่มตายอยู่คนเดียว
Bravo 2
ไอ้ที่มันบอกว่า52ลั่นไวนี่ไม่รวมแต่งอีกใช่ไหมที่มันเพิ่มไปอีกใช่ไหม
Black ink obscures all!
อ่ะฟุกบ้างเถอะ ไม่ต้องอาศัยมือถือไอ้ฝีมือหรอกอาศัยฟุกเอา
Strategic beacon ready to deploy.
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมาย Bravo 1 สูญเสียเป้าหมาย Bravo 2
เหมือนมันหน่วงหน่วงทั้งคลิปอะไรวะเนี่ย การเชื่อมต่อไม่เสถียร
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมาย Bravo 1
เกิดมาตาย
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี ไม่มีที่ให้ถอยแล้วอย่าปล่อยเขตนี้เป็นอันขาด
อ่ะจุดเกิดแต่ละอัน โอ้ มุมไหนไว้ดีกูไม่เห็นข้างบนเหรอ ขอบใจดี
กำลังพลศัตรูเสียหายเพียงเล็กน้อยระมัดระวังตัวด้วย
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
หลังโกดังดีมสามตัว นะหมดละ
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
ใส่อาศัยใบบุญแต่รถถังนั่นแหละ ดีมหลังมึงอ่ะ
โล่ ตาย
อืม
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลีทู
ตายไหมวะ
จะปาจะกดตัวเฮดไปกดแฟกใส่ตัวเอง
กำลังพลของศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายชาลีทู สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตยืนหยัดไว้ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
ตัวเดิมตัวเก่าคนหรือบอทวะ ลูกกระสุนหมดพอดี
ทัพของเรากำลังเคลียร์เป้าหมายชาลีทูขอกำลังเสริมด่วน
แม็กสุดท้ายแล้ว เห็นละ ไปหาลูกกระสุนก่อนโอ้ไม่น่าตายเลย
ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วยึดมันกลับมา เราเคลียร์เป้าหมายชาลีทูได้แล้วระวังตัวด้วย
โอ้ยมาเกิดอยู่หน้าลำกล้องเขา
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้ ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีวันแล้วยึดมันกลับมาเร็วเข้า กองกำลังศัตรูเหลือครึ่งเดียวแล้วเขตนี้ต้องเป็นของเรา
ไม่เห็น
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้
อืม
ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีวันเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้
The fog of war thickens!
เสียเป้าหมายชาลีทูแล้วยึดมันกลับมาให้ได้ กำลังพลที่อยู่บนเป้าหมายชาลีวันถูกกำจัดแล้วไปกันต่อ ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
Blood test!
กองกำลังของเราควบคุมเป้าหมายชาลีวันไว้ได้แล้วไปเป้าหมายถัดไปได้ รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด โปรดฟังเป้าหมายชาลีทูตกเป็นของศัตรูแล้วหาทางยึดมันกลับมาให้ได้
โอ้โห
อ้าว
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรา
ทุกด้าน ทุกด้าน
รักษาไว้อย่างสุดกำลัง
โดดเป็นกบเลย
ตัวยิง
โอ้พอดีเลยดีมเกิด
Obscures all!
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรารักษาไว้อย่างสุดกำลัง
โอ้มองไม่เห็น
ศัตรูเสียหายอย่างหนักจู่โจมต่อไปและยึดเขตนี้ให้ได้
เกือบแล้วเกือบแล้ว ใกล้เคียง
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
The fog of war thickens!
โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
ไม่เห็นเลย
ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วยึดมันกลับมาศัตรูกำลังอ่อนแอใช้โอกาสนี้ในการจู่โจม
ทำงานเป็นทีมจริง
โปรดฟังเป้าหมายชาลีวันตกเป็นของศัตรูแล้วหาทางยึดมันกลับมาให้ได้ ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
Artillery barrage ready.
ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีวันเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้ รับทราบ artillery barrage กำลังมา
สามตัว เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ศัตรูในเป้าหมายชาลีวันถูกกำจัดแล้วเร็วเข้า ศัตรูไม่สามารถเจาะแนวป้องกันที่แข็งแกร่งของเราได้ปฏิบัติการสำเร็จ
ที่หนึ่งว่ามึงอะ
ๆที่สอง